เราจะคุยเรื่องไข่ต้มใช่ไหมพี่พี่ตา
เออ
กับข้าวมันไก่น้ำปลาพริกใช่ไหมพี่
<chuckles> คือเรื่องเนี้ย เอ่อ มันเกี่ยวกับหลักสูตรภาษาไทยนะ แบบเรียนภาษาไทยของนักเรียนชั้น ป. ห้า ค่ะ แรก ๆ ก็ดูไม่น่าจะเป็นประเด็นนะ แต่ว่าเป็นประเด็นถกเถียงใน Social Media มาน่าจะเกือบสัปดาห์แล้วนะ ใช่ไหมคุณแจ็ค
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ เอ่อ มันเป็นแบบ แบบเรียนภาษาไทย เขาใช้คำว่าอะไร ภาษาพาที แบบเรียนภาษาพาที ก็มีคนไปเอาเนื้อหาในแบบเรียนเนี่ย วันแรกที่เอามาโพสต์เนี่ยนะคะ ที่เขาเอามาถกเถียงกัน ก็คือว่าในแบบเรียนภาษา อ่า ภา ภา ภาษาพาทีเนี่ย พูดถึงการกินไข่ต้ม บอกว่าเหมือนว่าครอบครัวหนึ่งเนี่ยนะคะ เอ่อ เหลือไข่ต้มอยู่ครึ่งฟอง ก็เอามายี ๆ ๆ ๆ แล้วก็คลุกข้าวเปล่ากิน แล้วก็ใส่ ใส่น้ำปลา กินแบบว่า กินแบบพอเพียงอะ ใช้คำว่ากินแบบพอเพียง เขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่า เออ ทำไมในแบบเรียนนี้ถึงสอนเด็กไทยอย่างงี้ การกินแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้สอนให้พอเพียง แต่มันแสดงถึงความแร้นแค้น แล้วก็มันก็ไม่ มันก็ไม่ถูก ถูกหลักของ เอ่อ อาหาร ใช่ไหม ที่ครบหมู่ อาหารที่ถูกโภชนาการ ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไป หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อวานนี้ก็มีเรื่องของ เอ่อ การกินข้าวมันไก่ ใช่ไหม เด็ก เด็กนักเรียนคนหนึ่งชื่อใบพลู ไปกินข้าวมันไก่ พอกินข้าวมันไก่แล้วเนี่ย อาจจะเพราะว่าเด็กเนี่ย เอ่อ กินน้ำจิ้ม เขาเรียกว่าน้ำจิ้มอะไร
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวใส่พริกใส่
เอ่อน้ำ ใส่พริก
ใส่
ใส่ขิง มันเผ็ดใช่ไหม
ใส่ขิง อ่า
เอ่อ เด็ก เด็กก็ เด็กก็อาจจะกินเผ็ดไม่ได้ เด็กก็เดินไปขอน้ำปลาจากร้านข้าวแกงข้าง ๆ ร้านข้าวแกงนั้นก็ถามว่า "อ้าว ทำไมอะ หนูไม่ได้ซื้อ อ่า ข้าวร้านนี้เลย ทำไมมาขอน้ำปลาร้าน ร้านนี้" อะ แม่ค้าก็บ่น แต่ก็ให้น้ำปลา คนที่เขียนแบบเรียนเนี้ยก็สรุปเหมือนกับว่า มันเป็นทำไมอะ เอ่อ เรื่องของน้ำใจ ทำไมแม่ค้าข้าวแกงถึงไม่มีน้ำใจ ประมาณนี้ คนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า เอ๊ย อย่างงี้มันไม่ใช่น้ำใจไหม มันเป็นมารยาทหรือเปล่า แล้วก็ทำไมเด็กหญิงใบพลู ถ้าไม่ชอบกินข้าวมันไก่เนี่ย ทำไมในแบบเรียนเนี่ย ไม่ ไม่ ไม่สอนว่าในการกินน่ะเราไม่จำเป็นต้องปรุง แล้วว่าจริง ๆ แล้วในข้าวมัน มัน ในข้าวมันไก่เนี่ย มันมีน้ำ มันมีน้ำจิ้มซีอิ๊วหวานใช่เปล่า ทำไมไม่ใช้น้ำจิ้มซีอิ๊วหวาน
ใช่ครับ
อะ ก็วิพากษ์วิจารณ์กันไป แล้วมีประเด็นอะไรอีกนะ อ๋อ ประเด็นที่มีเด็กเนี่ยไป
บริจาคเงิน
ไปบริจาคเงิน ไปวัดแห่งหนึ่ง แล้วก็ เอ่อ ไปเห็นตู้ บ บริจาค ก็เอาเงินทั้งหมดที่มีเนี่ยบริจาคลงตู้หมดเลย แล้วก็มาอิ่มอกอิ่มใจว่าเราเป็นคนดีบริจาคเงิน เขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันเรื่องนี้อะค่ะ
ขออนุญาต
ค่ะคุณแจ็ค
ขอพี่ตาขออนุญาตเคลียร์เรื่องไข่ต้มก่อนนะฮะ
เออ ๆ ดีค่ะ
ทางเลขาสปทเนี่ยพอมีนักข่าวไปสัมภาษณ์นะฮะท่านก็บอกว่าเอ่อให้ดูประเด็นก่อนหน้านี้คือคล้ายๆว่าเพื่อนเด็กหญิงใบพลูเนี่ย คล้ายๆว่าเอ่อจะขอทางแม่ซื้อโทรศัพท์ก็ซื้อไม่ได้ก็มีอารมณ์โกรธแม่ ก็ไปบ้านเด็กหญิงใบพลูแล้วก็ที่บ้านเนี้ยก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีสตางค์นะฮะ ก็กินไข่ต้มครึ่งคนแบ่งกันคนละครึ่งใบคลุกน้ำปลาทานเนี่ยเขาบอกว่าต้องการให้รู้ว่า คนเราเนี่ยมันจะมีหรือไม่มีแล้วแต่เนี่ยสรุปแล้วเนี่ยก็คือว่า คล้ายๆอะไรอ่ะ เอออยู่แบบอะไรอ่ะแบบแบบอย่างนี้ก็มีความสุขได้อะไรได้นี่เลขาสปทพูดนะฮะแล้วหนังสือเล่มเนี้ยทำมาแล้วสิบห้าปีพี่ตาก็อาจจะมีการปรับปรุงนะครับ ส่วนเรื่องไอ้ ข้าวมันไก่เนี่ย ก็คนวิพากษ์วิจารณ์ก็เหมือนพี่พิตาพูดแหละว่าทำไมไม่ขอซีอิ๊วหวานในเมื่อกินมันไม่เกี่ยวกับเรื่องน้ำใจหรอกแต่ก็มีหลายคนไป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 ตามตามนะฮะก็ไปขอร้านข้าวมันไก่ขอน้ำปลาเขาบอกเขาไม่มี ก็ไปขอร้านข้างๆให้เขาก็ให้มาเป็นเรื่องธรรมดานะฮะไม่ใช่เป็นเรื่องของแล้วมีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะแล้วถ้าคุณไม่ไปซื้อของร้านเขาไปขอเขาเนี่ยน้ำปลาของเขาก็มีต้นทุนนะอะไรอย่างเงี้ยพี่ตา ส่วนเรื่องการหยอดเงินเนี่ยทำบุญเนี่ยหมดตัวเนี่ยอันนี้ผมว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่เราได้รับการสั่งสอนมาเนี่ย คือการทำบุญอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ต้องไม่ลำบากตัวเรานะพี่ตานะมันก็คือหมายความว่าเรามีสิบบาทเราอาจจะทำบุญห้าเออเรามีสิบบาทเราทำบุญสักหนึ่งบาทเนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติแต่ถ้ามีสิบบาทแล้วทำบุญสิบบาทเนี่ยอันนี้ก็ไม่น่าใช่ครับพี่ตาครับอันนี้ที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์นะครับพี่ตา
ค่ะ อ่า นี่แหละก็เป็นประเด็นอยู่เกือบสัปดาห์แล้ว